เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดงานเสวนา Chula the Impact ครั้งที่ 20 ในหัวข้อ รู้ลึกกฎหมายและการดำเนินคดี เพื่อดูแลเด็กและเยาวชน จากเหตุกราดยิงภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง คดีนี้ได้กลายเป็นประเด็นถกเถียงในสาธารณะอย่างกว้างขวาง เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน และนำไปสู่การตั้งคำถามถึงข้อกฎหมายและกระบวนการในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กและเยาวชน ในที่นี้ยังรวมไปถึงแนวทางในการดูแลเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันมิให้เกิดปัญหาซ้ำอีก การเสวนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรสองท่าน ได้แก่อาจารย์ณัฐพร รอดเจริญ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเด็กและเยาวชน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐสุดา เต้พันธ์ คณบดีคณะจิตวิทยา และอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษา อาจารย์ณัฐพรได้กล่าวถึงการดำเนินคดีในเด็กและเยาวชน ซึ่งมีลักษณะและวิธีที่แยกส่วนจากวิธีของผู้ใหญ่ คือมีเหตุยกเว้นโทษและลดโทษ ตามเกณฑ์มาตรฐานทางอาญาสำหรับเด็กและเยาวชน รวมไปถึงวิธีการลงโทษในรูปแบบเฉพาะที่เน้นการแก้ไขและฟื้นฟูเป็นสำคัญ
ถ้าบุคคลที่เป็นผู้กระทำผิดนั้นนะครับเป็นผู้เยาว์นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเฉพาะนะครับที่เป็นผู้อ่อนอายุแล้วก็ มีวุฒิภาวะที่น้อยนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดในส่วนของการคิดวิจารณญาณต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับก็ได้มีการกำหนดไว้เป็นเหตุยกเว้นโทษนะครับแล้วก็มีเหตุลดหย่อนโทษตามช่วงวัยของอายุซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานในสำหรับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งเป็นหลักการสากลที่ปรากฏอยู่ใน ทุกประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระบวนการในการลงโทษนะครับก็จะใช้กระบวนการเฉพาะนะครับที่ไม่ใช่โทษอย่างผู้ใหญ่เพื่อ เป็นวิธีการสำหรับเด็กเล็กแล้วก็เยาวชนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเพื่อที่จะ ใช้มาตรการเนี่ยที่มันเหมาะสมกับสภาพของเด็กนะครับสภาพจิตใจนะครับแล้วก็จะได้เป็นการแก้ไขฟื้นฟูนะครับในส่วนของร่างกายจิตใจแล้วก็จิตสังคมต่างๆให้ โดยเป้าประสงค์ที่สำคัญที่สุดคือเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถกลับคืนนะครับเข้าสู่สังคมนะครับอย่างเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ถือว่าเป็น แล้วก็อย่างท้ายที่สุดคือเขาจะได้ไม่กลับหวนคืนมากระทำความผิดซ้ำอีกซึ่งเป็นจุดที่สังคม มุ่งหวังมากที่สุดนะครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐสุดาได้เผยมุมมองในทางจิตวิทยาว่าด้วยการสื่อสารของเด็กที่แตกต่างจากผู้ใหญ่การมีนักจิตวิทยาเข้าไปช่วยเหลือในกระบวนการสื่อสารระหว่างดำเนินคดีจะทำให้ผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กและเยาวชนเกิดความรู้สึกปลอดภัยและสามารถสื่อสารสิ่งต่างๆที่อยู่ในความคิดและจิตใจของผู้ก่อเหตุได้
เมื่อยังเรียกว่าเป็นเด็กอะค่ะถ้าเราพูดคือการสื่อสารเนี่ยยังจะมีความแตกต่างจากผู้ใหญ่ถูกไหมคะที่เราบอกอย่างถ้าเกิดยังไม่สามารถคิดในเชิงนามธรรมได้เขายังต้องมีอะไรที่เป็นภาพที่ชัดเจนกระบวนการนั้นนักจิตวิทยาก็มีส่วนบางครั้งการพูดบางทีอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างเนี่ยเด็กยังไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ว่าฉันรู้สึกกลัวฉันรู้สึกโกรธฉันรู้สึกเจ็บฉันรู้สึกเสียใจแต่กระบวนการของนักจิตวิทยาเนี่ยก็อาจจะมีการวาดรูปมีการช่วยให้สามารถสื่อสารอารมณ์ต่างๆนี้ออกมาได้ซึ่งจะทำให้ในรูปคดีเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจในตัวเด็กได้มากขึ้นในแง่เชิงทฤษฎีเนี่ยเมื่อคนมีทรมาเนี่ยค่ะบางทีเขาไม่สามารถสื่อสารมันออกมาได้ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยมันเป็นที่ที่อาจจะแบบมีคุณตำรวจที่เขาอาจจะรู้สึกหวาดกลัวมีผู้สอบคดีที่เขาอาจจะรู้สึกหวาดกลัวอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยการที่มีคนหนึ่งคนที่อยู่ทำให้เขารู้สึกว่าโอเคเป็นพื้นที่ปลอดภัยเขาจะสามารถกล้าที่จะสำรวจประสบการณ์ต่างๆที่มีไม่ว่ามันจะเป็นทรมาหรือไม่แล้วเขาก็จะสามารถสื่อสารออกมาได้ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในเชิงที่เป็นการใช้ในรูปคดีเพราะฉะนั้นนักจิตวิทยาจะมีบทบาทได้อย่างน้อย2อย่างอันที่1ก็คือเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถสื่อสารไม่ว่าอารมณ์ทางบวกทางลบสิ่งที่เกิดขึ้นในใจได้ช่วยให้เราเข้าใจได้แท้จริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรอันที่2คือช่วยในลักษณะของการสื่อสารถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถสื่อสารผ่านการพูดโดยทั่วไปได้ตัวนักจิตวิทยาไม่ว่าจะนักจิตคลินิกจิตบำบัดก็จะมีส่วนช่วยที่ทำความเข้าใจตรงนี้ทำให้เขาสามารถสื่อสารออกมาในรูปแบบต่างๆได้ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐสุดากล่าวต่อว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่สามารถทำได้คือการสังเกตการใช้ความรุนแรงของเด็กรับฟังและเข้าใจในตัวเด็ก ที่สำคัญต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทางสังคมโดยเน้นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ ส่วนอาจารย์ณัฐพรระบุด้วยว่าการที่จะทำให้เด็กกลับตัวเป็นคนดีคือการไม่ถูกตีตราว่าเป็นจำเลย นอกจากนี้การไม่ให้แสงในแง่ที่จะทำให้มีการจับตามองอันนำมาซึ่งการยอมรับในการกระทำผิดนั้นก็มีความสำคัญเช่นกัน ธีรพลวัดเวียงคำและอรพันธ์เปี่ยมชูชาติถ่ายภาพธนกรวัสยานนท์รายงาน